ในค่ำคืนที่เป็นคืนเดือนมืดไร้ซึ่งแสงดวงจันทร์ส่องสว่าง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงของดวงดาว แข่งกันส่องแสงอย่างโดดเด่น ต่างก็อยากที่จะเป็นจุดเด่นให้ผู้คนสนใจบนท้องฟ้า หลังจากที่ปล่อยให้ดวงจันทร์ส่องแสงเด่นสง่าอยู่ดวงเดียวมาหลายคืน เมื่อไม่มีแสงจากดวงจันทร์มาบดบัง ดวงดาวก็เลยได้มีโอกาสโผล่หน้าสลอนขึ้นมาให้ผู้คนได้เห็น ค่ำคืนนั้น มันไม่มีเมฆฟ้ามืดครึ้มบดบังแต่อย่างใด เพราะเป็นช่วงปลายหนาวต้นร้อนที่ห่างไกลจากคำว่าฝนนัก ถ้าไม่ได้มีพายุเข้ามาเยือน ในฤดูนี้ มันก็คงจะไม่มีฝนตกขึ้นมาอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าบรรยากาศในวัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดบุรีรัมย์ในยามค่ำคืนแห่งนี้ มันกับช่างวังเวงน่ากลัวยิ่งนัก แค่ได้มานอนอยู่ในวัดในค่ำคืนปกติที่ไม่ได้มีงานอะไร มันก็ว่าวังเวงน่ากลัวไม่ใช่น้อยแล้ว ต้นไม้ที่ถูกลมพัดส่งเสียงแปลกๆดังขึ้นมา เสียงแมลงกลางคืนร้องกันละงม มันก็ยิ่งเขย่าประสาทให้ผู้คนได้หลอนเข้าไปใหญ่ แล้วยิ่งถ้าค่ำคืนนั้นในวัดมีงานศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่บนศาลาล่ะก็ มันจะยิ่งวังเวงน่ากลัวแค่ไหนกัน ขึ้นชื่อว่าวัด มันเป็นสถานที่สุดท้ายของมนุษย์เป็นอีกสถานที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าผีเฮี้ยนไม่ใช่น้อย ค่ำคืนนั้น ในวัดแห่งนี้มีศพคนตายมาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ศพหนึ่ง มันเป็นศพของคุณตาคนหนึ่งครับ ที่ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ขี่รถไปตลาด แต่ดันถูกรถ10 ล้อไม่มีเบรก บดขยี้ร่างจนแทบจะจำไม่ได้ เพราะว่าถูกรถ10 ล้อนั้นเหยียบเข้าหัวเต็มๆตามเนื้อตามตัวก็เละ งานศพ ก็เลยได้ถูกนำมาจัดอยู่ที่วัด หลังจากที่ทำพิธีสวดศพเสร็จสิ้นแล้ว ชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างก็พากันกลับบ้านจนหมด ไม่มีใครอยู่เฝ้าศพกันเลยสักคนเดียว อาจจะด้วยคุณตาคนนี้นั้นไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเลย ก็เลยไม่มีใครมานอนเฝ้าเป็นเพื่อน อีกอย่างขึ้นชื่อว่าผีตายโหง ชาวบ้านต่างก็พากันหวาดกลัว กลัวว่าวิญญาณจะเฮี้ยนจะดุนั่นเอง เลยไม่มีชาวบ้านคนไหนอยากจะมานอนเฝ้า แม้แต่ชาวบ้านที่ชอบเล่นไพ่เล่นไฮโลในงานเฮือนดีเองก็ตาม มันก็ยังไม่มีใครมานั่งเล่นไพ่อยู่บนศาลาวัดเป็นเพื่อนเฝ้าศพเลยสักคนเดียว พากันมาเล่นแค่ตอนกลางวันเท่านั้น พอถึงกลางคืน ก็พากันกลับบ้านไปนอน มันก็เลยเหลือแค่ลุงสัปเหร่อที่นอนเฝ้าศพอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น พอหลวงตาเจ้าอาวาสท่านได้เห็นแบบนั้น ก็เลยได้บอกให้เด็กวัดอย่างบอยมานอนเป็นเพื่อนลุงสัปเหร่อ และเมื่อเขาได้ถูกหลวงตาเสนอชื่อขึ้นมาแบบนี้ บอยก็ได้พูดปฏิเสธออกไปในทันที ถ้าผมไปนอนเฝ้าศพเป็นเพื่อนลุงสัปเหร่อ แล้วใครจะมานอนรับใช้หลวงตาล่ะขอรับ เมื่อเด็กวัดอย่างบอยได้พูดขึ้นมาแบบนั้น หลวงตาท่านก็เลยได้พูดสวนขึ้นมาในทันที ไม่เป็นไรหรอก หลวงตาดูแลตัวเองได้ไปนอนเป็นเพื่อนสัปเหร่อเธอจะได้ไม่เหงาจนเกินไป เมื่อหลวงตาได้พูดยืนยันขึ้นมาซ้ำแบบนี้แล้ว บอยก็ได้แต่ก้มหน้าเศร้า ยอมรับชะตากรรมของตัวเอง เขาเองก็รู้สึกหวาดกลัวไม่ใช่น้อยครับ วิชากันผีอะไรก็ไม่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงตาเลยสักบทเดียว จะให้ไปนอนเฝ้าได้ยังไงกันล่ะ แล้วศพที่ต้องไปนอนเฝ้านี่ ยิ่งเป็นศพตายโหงที่สภาพศพดูแทบจะไม่ได้เลย ลุงสัปเหร่อที่ดูเหมือนจะรู้ทัน ว่าบอยนั้นกลัวผีมากๆ ก็เลยได้พูดแซวขึ้นมาอย่างขำๆเอาขนหน้าแข้งของข้าไปคล้องคอเอาไว้ รับรองว่าผีนั้น มันไม่กล้าเสนอหน้าออกมาให้เองได้เห็นอย่างแน่นอน บอยไม่อยากเสียหน้าเพราะเป็นคู่กัดกับลุงสัปเหร่อเป็นประจำ ก็เลยได้พูดสวนกลับไป เขาเรียกว่าฉันกลัวผีนะลุง ฉันแค่เป็นห่วงหลวงตาต่างหาก กลัวว่าท่านนั้นจะเดินเหินลำบากในตอนกลางคืนก็เท่านั้นเอง พอเขาได้พูดออกไปแบบนั้น ลุงสัปเหร่อก็เลยได้พูดหยอกขึ้นมาอีก ไม่กลัวผีก็ดีแล้วล่ะ เผื่อว่าคนตายจะโผล่ออกมานั่งข้างๆในตอนกลางดึกมันจะยุ่งเอา เมื่อโดนพูดดักคออย่างน่ากลัวสักขนาดนั้น บอยก็ถึงกับกระโดดโยงเข้าไปกอดลุงสัปเหร่อในทันที ก่อนที่สองลุงหลานจะเดินขึ้นไปนอนเฝ้าศพบนศาลาใกล้ๆกับโลงศพที่ตั้งตระหง่านอยู่ บอยสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาก่อนนอน ตามที่หลวงตาท่านได้เคยได้บอกได้สอน อย่างน้อยๆนั้น ก็จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณตาคนตายไป เขาเองก็รู้จักคุณตาคนนี้เป็นอย่างดี เพราะชอบที่จะมาทำบุญอยู่ที่วัดในตอนเช้าอยู่บ่อยๆแม้ว่าจะมีอาการหวาดกลัวไม่ใช่น้อย แต่เด็กน้อยอายุ 13-14 ปีอย่างบอยนั้น พอได้หัวถึงหมอน ก็นอนหลับไปอย่างรวดเร็วอยู่ดี มันไม่ต้องมีอะไรให้คิด ไม่มีอะไรให้ต้องมารบกวนเวลานอน โดยที่คิดว่า มีลุงสัปเหร่อนั้นนอนอยู่ข้างๆก็เลยไม่ต้องกลัวอะไรนั่นเอง ประมาณตีหนึ่ง แม้ว่าค่ำคืนนั้นมันจะเป็นฤดูร้อนก็ตาม แต่กลางดึกแบบนี้ อากาศมันก็ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆอาจจะด้วยความที่รอบวัดนั้นมันมีแต่ต้นไม้ มันก็เลยทำให้บอยรู้สึกหนาวๆเลยได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เขาอยากจะได้ผ้าห่มสักผืนหนึ่ง เลยกะว่าจะปลุกลุงสัปเหร่อที่นอนอยู่ข้างกันให้ช่วยไปหาผ้าห่มมาให้หน่อย แต่พอเขาได้ควันมือหาแล้ว กลับไม่เห็นลุงสัปเหร่อที่นอนอยู่ข้างๆกันเลย บอยก็เลยได้ตัดสินใจลืมตาขึ้นมาดู ว่าลุงสัปเหร่อหายไปไหนกัน พอเขาได้มองซ้ายมองขวา กลับได้เห็นว่าทั้งศาลาในตอนนี้นั้น มันว่างเปล่าไม่มีใครเลยสักคนเดียว ไม่รู้ว่าลุงสัปเหร่อที่คิดว่านอนอยู่ข้างกันหายไปไหน มีเพียงโลงศพของคุณตาคนตาย ที่ยังตั้งตระหง่านอยู่อย่างน่ากลัว ทีนี้พอเขาได้รู้ว่าตัวเอง กำลังได้นอนเฝ้าศพอยู่คนเดียว มันก็ทำเอาบอยแทบจะสติแตก ในใจก็คิดว่าจะยังไงดีวะเนี่ย จะวิ่งกลับไปนอนกับหลวงตาดีไหม แต่ทันใดนั้น เขากลับได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง บอยก็เลยต้องรีบหันควับกลับไปมองในทันทีทันใด ภาพที่เขาได้เห็นอยู่ตรงหน้า มันก็ทำให้เขาถึงกับตะลึงตาค้างตกใจไม่ใช่น้อยครับ เพราะว่าบอยเห็นมีคนกำลังเดินมาอย่างช้าๆ จากอีกฝั่งหนึ่งของศาลา เพียงแต่ว่าคนที่เขาได้เห็นอยู่นั้น ตัวค่อนข้างที่จะสูงใหญ่เป็นอย่างมาก และก็เห็นเป็นแค่เงาดำๆคล้ายกับคนก็เท่านั้น แล้วมันก็สร้างความกดดันให้กับบอยเป็นอย่างมาก ขนบนตัวของเขาได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมาแทบจะทุกเส้น ในใจก็เต้นตุบตับตุบตับไม่เป็นจังหวะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วสิ่งที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าในตอนนี้เป็นผีใช่ไหม เมื่อบอยได้คิดไปแบบนั้น เขาก็เลยได้ตัดสินใจที่จะวิ่งลงจากศาลาหลังนี้ ไปหาหลวงตาที่กุฏิดีกว่า ขืนอยู่คนเดียวแบบนี้ต่อไปอาจจะกลายเป็นบ้าเป็นหลังได้ ก็เลยได้หันหลังกลับกะว่าจะวิ่งลงไปศาลาในรวดเดียวเลย เพียงแต่ว่าบอยนั้น กลับได้เห็นลุงสัปเหร่อมายืนอยู่ข้างหลังของตัวเอง ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็ทำเอาบอยนั้นถึงกับตกใจจนพางาถอยหลังล้มก้นจำเบ้า ให้ลุงสัปเหร่อที่มองเห็น ต้องได้คำออกมาอย่างชอบอกชอบใจ ลุงสัปเหร่อพูดแซวขึ้นมา เอ็งจะไปไหนบอย อย่าบอกนะว่าจะวิ่งไปหาหลวงตา บอยที่ตอนนั้นกำลังตกใจกลัวสุดขีดกับสิ่งที่ได้เห็น พอเขาได้เห็นเป็นลุงสัปเหร่อ ก็เลยได้พูดขึ้นมาอย่างคนไม่พออกพอใจเป็นอย่างมาก ลุงหายไปไหนมาปล่อยให้ฉันนอนเฝ้าศพอยู่คนเดียวได้ยังไงกัน ผมไม่หัวใจวายตายมันก็ดีแค่ไหนแล้ว ลุงสัปเหร่อก็เลยได้บอกว่า ก็อากาศมันหนาว ข้าก็เลยเดินไปเอาผ้าห่มเอามาให้เองด้วยนี่ไง ลุงสัปเหร่อพูดแค่นั้น ก่อนที่จะได้ยื่นผ้าห่มมาให้เขาผืนหนึ่ง แล้วก็ล้มตัวลงนอนต่อ ปากก็พูดออกมาอีกว่า มานอนได้แล้วเอ็งจะไปไหนมานอนเป็นเพื่อนลุงนี่แหละ บอยไม่กล้าที่จะหันกลับไปมอง ตรงที่เขาได้เห็นเงาดำๆกำลังเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆเพราะคิดว่าอย่างไงซะ ก็มีลุงสัปเหร่อนอนอยู่ข้างกันอยู่แล้ว ถ้าเงาดำๆที่เขาได้เห็นนั้นเป็นผีจริง ยังไงลุงสัปเหร่อก็ต้องมีวิชาจัดการได้อย่างแน่นอน บอยนอนหลับไปอีกครั้ง แม้ว่าเมื่อกี้นั้น เขาเพิ่งจะได้เจออะไรที่มันน่ากลัวมาก็ตาม แต่ก็หลับไปได้ไม่นานหรอกครับ คราวนี้ก็กลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังขึ้นมาอยู่ที่พื้นกระดานไม้บนชั้นสอง ที่เขากับลุงสัปเหร่อได้พากันนอนอยู่ มันเป็นเสียงเหมือนกับว่ามีคนเอาเล็บกำลังขูดกับไม้พื้นกระดาน มันก็เลยทำให้เขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา พอได้ลืมตาตื่นขึ้นมา บอยก็หันมองไปทางซ้าย ซึ่งมันก็ว่างเปล่าไม่มีอะไร แต่พอเขาได้หันมองไปทางขวา เขากลับได้เห็นมีคนคนหนึ่ง กำลังนั่งอยู่หน้าโลงศพที่ได้ตั้งตระหง่านอยู่ ตอนแรกนั้น บอยก็คิดว่าเป็นลุงสัปเหร่อไปนั่งอยู่หน้าโลงศพหรือเปล่า คงจะทำพิธีอะไรสักอย่างละมั้ง เขาก็เลยไม่ได้อะไรมาก เปลี่ยนท่านอน กลายเป็นหันตะแคงหันหลังให้กับโลงศพที่เขาได้เห็นอยู่ บอยกลับต้องแปลกใจ เพราะว่าเขาเห็นลุงสัปเหร่อ ก็นอนอยู่ข้างตัวเองนี่ไง มันก็ทำเอาบอยนั้นถึงกับคิดขึ้นมานะครับว่า แล้วคนที่ได้เห็นนั่งอยู่หน้าโลงศพนั่นเป็นใครกันล่ะ ผลบนตัวของเขา มันก็ได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมาอีกครั้ง เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ได้เห็นอยู่นี้เป็นใคร ตอนแรกบอยก็คิดว่าจะนอนให้มันหลับไปเลยไม่ต้องไปสนใจอะไรให้มันมากหรอก แต่ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น อยากจะรู้เหลือเกินว่าคนที่นั่งอยู่นี้เป็นใคร บางทีมันก็จะเป็นคนบ้าในหมู่บ้านคนหนึ่งก็ได้ ซึ่งเงาดำๆที่เขาได้เห็นเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆเนิบๆนั้น ดีไม่ดี มันก็อาจจะเป็นคนคนนี้ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีผีในโลกใบนี้มันก็อาจจะไม่มีจริงๆถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง เขาก็คงจะไม่ปักใจเชื่อหรอกว่าผีนั้นไม่อยู่จริงๆเมื่อคิดได้แบบนั้น บอยก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนท่านอนหันหน้าไปทางโลงศพอีกครั้ง และพอเขาได้พลิกตัวกลับมา คราวนี้ มันก็ทำเอาบอยถึงกับช็อกหมดสติไปเลยล่ะครับ เพราะภาพที่เขาได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันก็คือคุณตาคนตาย กำลังนั่งอยู่หน้าโลงศพของตัวเอง โดยที่หันหน้ามองมาทางบอย ที่ได้เพิ่งเปลี่ยนท่านอนหันหน้ามองไปทางนั้นเหมือนกัน มันก็เลยทำให้ทั้งสองคนนั้น ได้จ้องสบตากัน และมันก็กลายเป็นบอย ที่ตกใจกลัวสุดขีด จนกระทั่งเขาได้เป็นลมหมดสติไปเลย บอยไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นลมหมดสติไปนานแค่ไหน แต่หูของเขานั้น กลับแว่วได้ยินเสียงสวดมนต์ดังอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่บอยจะได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา พอเขาได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว บอยกลับได้เห็นว่า เจ้าของเสียงสวดมนต์นั่น มันกลับเป็นหลวงตา ที่เขาได้เคยไปนอนเฝ้าอยู่ทุกคืนนั่นเอง หลวงตาท่านมาปรากฏตัวอยู่บนศาลาได้ยังไงกันล่ะ ซึ่งไม่นานหลวงตาท่านก็สวดมนต์เสร็จ ก่อนที่ท่านจะได้พูดถามขึ้นมา รู้สึกตัวแล้วเหรอไม่มีอะไรแล้วล่ะ วิญญาณของคนตายเขาแค่ยังไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้วเท่านั้น ก็เลยได้ปรากฏตัวออกมาให้ได้เห็นแบบนี้ พอหลวงตาได้พูดถามขึ้นมาแบบนั้น บอยก็ถึงกับรีบกระโดดเข้าไปกอดหลวงตาร้องห่มร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลออกมาอย่างพรั่งพรู ลุงสับเปลือก็เลยได้พูดขึ้นมาบ้างนะครับว่า มันไม่มีอะไรแล้วล่ะเจ้าหลานชาย ผีของคุณตาแกไปสู่สุคติแล้วล่ะ เอ็งคงจะงงล่ะสิว่าทำไมหลวงตาถึงได้มาอยู่ที่นี่ ก็ข้านี่แหละเห็นว่าแกอึกอักอึกอักอย่างกับคนหายใจไม่ออก ก็เลยรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ข้าก็เลยได้เห็นวิญญาณของคนตาย นั่งหันหน้ามองมาทางเองอยู่ ก็เลยได้รู้ว่าเองนั้นคงจะถูกผีหลอกเข้าให้แล้ว ข้าเองก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยได้เดินไปตามหลวงตาให้มาช่วย หลวงตาท่านก็เลยได้มา ทำพิธีสวดส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุคตินั่นแหละ ซึ่งคืนนั้นบอยกับลุงสับเปลอไม่กล้าที่จะนอนเฝ้าศพอีกเลยล่ะครับ ถึงกับพากันได้ไปนอนอยู่กับหลวงตาบนกุฏินู่นเลย แม้ว่าลุงสับเปลอเองนั้นจะมีวิชาปราบผีก็ตาม แต่ลุงสับเปลอบอกว่า ในตอนนี้ ลุงแกไม่ค่อยจะมีสมาธิ วิชาที่ร่ำเรียนมามันก็เลยใช้ไม่ได้ผลนะ และความกลัวต่างๆมันก็วิ่งเข้ามาจู่โจมจิตใจซะเหลือเกิน ก็เลยไม่กล้าที่จะนอนอยู่คนเดียวนั่นเอง ซึ่งวันต่อๆมานั้น คนที่ได้มานอนเฝ้าศพนั้น มันก็มีชาวบ้านมานอนเป็นเพื่อนตั้งหลายคน ลุงสับเปลือ ก็เลยกล้าที่จะนอนเฝ้าศพอยู่บนศาลา เพราะว่าหลวงตานั้น ท่านไปไหว้วานให้ผู้ใหญ่บ้าน จัดหนุ่มๆพากันมานอนเป็นเพื่อนให้หลายๆคน จะได้ไม่ต้องพากันหวาดกลัวนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลย และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด